ตอนที่ 8 เที่ยววิเวกกับองค์หลวงปู่เสากันตะสีโร องค์ท่านหลวงปู่เสากันตะสีโล พาหลวงปู่ชอบและคณะศิษย์ติดตามเดินทางออกจากวัดศรีมงคลเหนือ เที่ยววิเวกแถบลุ่มแม่น้ำโขง พระเณรติดตามองค์ท่านหลวงปู่เสาเที่ยววิเวกครั้งนั้นมี4รูปมีรายนามดังนี้ 1. หลวงปู่ชอบฐานสโม 2. หลวงปู่คำล่าขันติธโร 3. พระอ้าย 4. สามเณรล่า องค์ท่านหลวงปู่เสาพาลูกศิษย์เที่ยววิเวกในแถวเขตน้ำโขงมุกดาหาร จากนั้นท่านพาลูกศิษย์นั่งเรือข้ามแม่น้ำโขงไปเที่ยววิเวกที่แขวงสวรรณเขตประเทศลาว หลวงปู่เสาพาคณะเดินหลงเข้าไปในเขตประเทศเวียดนาม เจ้าหน้าที่ทหารเวียดนามแจ้งให้ทราบว่า คณะของท่านล่วงล้ำเข้ามาในเขตประเทศเขา เจ้าหน้าที่ทหารเวียดนามจึงขอให้คณะของพวกท่านเดินทางกลับไปยังประเทศลาว หลวงปู่ชอบท่านว่าวันนั้นสายมากแล้ว พระเณรแต่ละองค์ยังไม่มีใครได้ฉันข้าว องค์ท่านหลวงปู่เสาจึงขอบิณฑบาตกับเจ้าหน้าที่ทหารเวียดนาม หลวงปู่ชอบท่านพูดแบบตลกว่าวันนั้นพวกเราพากันอังเกิมอยู่เมืองยวน คำว่าอังเกิมนี่ภาษาเวียดนามแปลว่ากินข้าวนะครับ หลังฉันอาหารแล้วหลวงปู่เสาท่านพาลูกศิษย์เดินทางกลับมาประเทศลาว องค์ท่านหลวงปู่เสาพาหลวงปู่ชอบและคณะ เดินทางออกจากสวรรณเขตไปเมืองเวียงจันทร์โดยอาศัยนั่งเรือไฟขนสินค้าสลับกับการเดินเท้า หลวงปู่เสาท่านพาไปพักภาวนาที่ภูเขาควาย ซึ่งเป็นเทือกเขาใหญ่ไพศาลกินอาณาเขตตั้งแต่ตอนกลางประเทศลาวลากยาวไปจนถึงพรมแดนประเทศจีน ภูเขาควายสมัยนั้นเป็นสถานที่เหมาะแก่การภาวนามากที่สุดอีกแห่งหนึ่ง ที่หลวงปู่ชอบท่านเคยไปพักมา ท่านบอก ภูเขาควายอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้พันไม้สัตว์ป่านานาชนิดจนนับไม่ถ้วน ภูเขาควายเป็นที่ลึกลับของภพภูมิต่างๆ ทั้งเบื้องบนเบื้องล่าง สิ่งเหล่านี้ที่ภูเขาควายสมัยก่อน หลวงปู่ชอบท่านว่ามีหมด แต่สิ่งลึกลับที่ขึ้นชื่อลือชามากที่สุดของภูเขาควายในสมัยนั้นก็คือกองก่อย หลวงปู่เสาท่านจะพาลูกศิษย์ขึ้นไปภาวนาที่ภูเขาควาย ชาวบ้านไม่อยากให้คณะของท่านขึ้นไปที่นั่น เพราะจะเกิดอันตรายจากสัตว์ใหญ่ ไข้ป่า รวมทั้ง มืดจะภัยมืดจากสิ่งลี้ลับ หลวงปู่เสาท่านไม่สนว่าจะมีผีสางคางเหลืองอะไรมารบกวน ท่านบอกชาวบ้านว่า อาตมาจะพาลูกศิษย์ขึ้นไปพักภาวนาบนเขาไม่ได้มีเจตนาจะขึ้นไปรบกวนผู้ที่เขาอาศัยอยู่ในนั้น ท่านถามลูกศิษย์ว่า พวกท่านกลัวผีกลัวเสือไหม ถ้าใครกลัวก็ไม่ต้องขึ้นไปกับเรา ลูกศิษย์ทุกองค์ขอติดตามองค์ท่านขึ้นไปภาวนาที่ภูเขาควาย หลวงปู่ชอบบอก คืนแรกที่พักอยู่บนภูเขาควาย เราเดินจงกรมอยู่ได้ยินเสียงสัตว์มันร้องทักกันเป็นทอดๆ เสียงมันจะแหลม เหมือนกับเสียงเด็กทารกร้องไห้ ทีแรกเราไม่ได้สนใจอะไรมากนัก คิดว่าเป็นเสียงสัตว์อย่างใดอย่างหนึ่ง มันทักทายกันตามประสา เดินจงกรมอยู่อีกราวชั่วโมง เราก็เข้ากลดไปไหว้พระสวดมนต์นั่งภาวนา นั่งภาวนาได้พักหนึ่ง รู้สึกเหมือนมีอะไรอยู่ใกล้กลด ลืมตาขึ้นมาดู เห็นเงาตะครุ่มคล้ายลิง หรือชะนียืนอยู่นอกกลด พอเราขยับตัว พวกมันก็พากันวิ่งหนีหายเข้าไปในป่า เราคิดว่า นี่หรือที่เขาเรียกว่าผีกองกอย พอพวกหนีหนีไปแล้ว เราคิดว่ามันคงไม่กล้ากลับมาอีก ที่ไหนได้พอคล้อยหลังไม่นาน พวกนี้มันก็พากันกลับมาอีกครั้ง เราจุดโคมไฟขึ้น พอพวกมันเห็นแสงไฟเท่านั้นแหละ พากันแตกฮือหนีออกไปยืนอยู่ห่างๆ เราถึงรู้ว่าพวกนี้มันกลัวไฟ ลักษณะสัตว์พวกนี้ตัวมันจะเล็กๆ เหมือนลิง แต่ขนตามตัวมันจะยาวกว่าลิง สีขนมันจะออกน้ำตาลเข้ม มีนิ้วมือ5 นิ้ว เล็บแหลมยาว ทุกนิ้วเขี้ยวมันจะยาวประมาณนิ้วชี้ของเรา หลวงปู่ชอบท่านมีนิสัยที่ท้าพิสูจน์ ในสิ่งที่สงสัย ท่านจึงออกจากกลดเพื่อจะดูให้แน่ชัดว่าสัตว์พวกนี้มันคืออะไรกันแน่ ท่านบอกแต่ไหนแต่ไรเราไม่กลัวในสิ่งลี้ลับ ใจข่มใจอะไรสู้ได้หมดทุกอย่าง ท่านพูดกับพวกนี้ว่าหากจะมาเอาส่วนบุญก็ให้ตั้งใจอย่าพากันเสียงดัง ท่านแผ่เมตตาให้พวกนี้ ปรากฏว่าท่านแผ่เมตตาให้พวกนี้นั้น จิตท่านเกิดตันตื้อขึ้นมาเฉยๆ ท่านบอกถ้าจิตเป็นเช่นนี้ขณะแผ่เมตตา ผู้นั้นไม่มีวาสนาที่จะสงเคราะห์กันได้ หรือผู้นั้นมีกรรมหนักจนแสงธรรมส่องไม่ถึง เป็นผู้อาภัพโปรดไม่ได้ หลวงปู่ชอบท่านพูดถึงผีกองกอยในเมืองไทยว่าเราเคยเห็นที่ภูหลวงภูกระดึงเขาใหญ่ห้วยขาแข้งและทุ่งใหญ่นเรศวร ทุกที่ตามที่ท่านกล่าวมานี้ทุกวันนี้มันจางหายไปเกือบหมดแล้วเท่าที่ท่านรู้ปัจจุบันพวกสัตว์ภูมินี้ยังมีเหลืออยู่ที่ห้วยขาแข้ง กับที่ภูเขาควายประเทศลาว